ตีท้องมามัน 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 ตีไป ไปไปไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบางบายสุขสุขวันนี้เราอยู่เกม หนักมวยนะครับวันนี้เราจะมาตีมวยนะครับตีมวยใน VR นะครับ นะครับฝึกซ้อมได้นะครับสามารถฝึกซ้อมได้หรือว่าสิเริ่มตีมวยได้เลยได้เอ้ยเลยก็ได้นะครับเขาจะมีนะฮะให้เลือกนะว่าสิสู้กับผู้ใดเนี่ยนะครับ ในโหมดอีหยังหมอนี่ก่อนนะครับหมอนี่ในโหมด normal ผมยังท่านได้เคยสกกับมันนะสำหรับใครถามว่าเกม VR นี่สามารถใส่ออกกำลังกายได้อีหลีบ่นี่นะเบิ่งอันนี้เลยครับเมื่อคุณเห็นเกมนี้แล้วคุณจะรู้ว่า เห็นเกมนี้จะรู้ว่ามันออกกำลังกายได้บ่ว่ามันแค่ออกกำลังกายได้แต่ว่ามัน โคตรเมื่อยเลยบอกไป ขันสำหรับผู้ใดที่บ่เคยเล่นเกมมวยหรือว่าบ่ได้ออกกำลังกายมาก่อน ขันมาเล่นเกมนี้บอกเลยว่าสิเจ็บคิงนะครับพี่น้องอื้อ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  บ่มันเจ็บคิงย้อนถึกตีแต่ได้เจ็บคิงย้อน ตีเขาเนี่ยละส่วนมันสิล้ม นะมัดมัดที่ดีคือมัด มัดสั่นมัดสั่นปลายค้างครับพี่น้อง กับลบโยกลบ ที่ลบมัดมันได้ต้องโยกลบนะครับ ต้องโยกลบเอานะนะตีของนะครับนี่โยกลบได้นะครับอุ๊ เกากลางจุ่มหนากูเลย กัน กันกันลบลบมุบเออ ให้มันออกทาไปก่อน นี่อย่างสี่ของมันของมาไก่กับใส่ปลายค้างอื้อ ลบมาท่าน นะครับคันลบมาท่านนี่มีสิทธิ์น็อกได้เลยครับ นะ ถ้าเราเห็นแขนในสั่นที่สุดแล้วก็กึ๊บสินะ โยกโยกโยกตีท้อง ตีท้อง ลบ ท้องโยกไปเรื่อยๆครับเวลามันออกมันมานะ นะ นะ มันสิได้บ่ถือห้องนะนี่นะ เห็นหัวซ้ายไปซ้ายมาหมอบไปหมอบมาทั้งทีนะอันที่บ่ถือ เฮานะครับ นะ นะใส่บักของมัน อืมอืมอืม อืม ปลายข้างครับที่สำคัญคือปลายข้าง หันเอาใดก็เอาเลยครับนี่ปลายข้าง ปลายข้าง นี่ปลายข้างที่ แต่ว่าขันตี ขัน ขันตีให้มันเป็นสีเหลืองนะครับหรือว่าสีส้มนี่ก็คือว่ามันแห้งความแห้งเนี่ยแบบว่านะครับ นี่อู้กูได้สีเมาก่อนละ โยกโยกซ้ายโยกขวา มาแล้วมัดนะครับมัดหุบนะครับมัดหุบสำคัญนะครับ มัดยับนี่แทบสิ เห็นยังไม่ได้เลยนะ มัดหุบนะครับมัดหุบ ต้องใส่มัดหุบนะครับ มัดหุบ ใครถามว่าเมื่อยบอสนี่ครับ ฟังได้เสียงหายหายใจหายใจผม อันนี้ อันนี้คือระดับ normal นะครับ normal สิ อันนี้ใช่เหมือนให้เหมือนยกแรกนะครับ เนี่ย อันนี้ขั้นเหมือนยกแรก ตาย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  เอาฝ่าบักหามึง สำหรับใครคิดว่ามันสิ ใส่ออกกำลังกายได้บ่ ครับ ฟังจากเสียงหายใจผมน่าสิหูแล้วนะครับอันนี้คือยกแรก ยกเดียวอันนี้สำหรับคนไม่ได้ออกกำลังกายนะ มาก่อนนะครับ จากปกติเนี่ยที่เวลาเขาออกกำลังกายหรือเขาไปแลนเขาอย่างเนี่ย เขาสิเซาเวลาเขาเมื่อยบ่ครับแต่อันนี้เขาสิบ่เซาเวลาเขาเมื่อยครับเพราะว่าอย่างดีมันไก่สิชนะแล้วมันไก่สิน็อกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาไปมา โคตรเมื่อย เขาไปเศร้าตอนเขาจบแล้วปุ่นนะ เลยเมื่อยไปจนมานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลก็ออกกำลังกายทั่วไปเพราะเป็นหยังเพราะมันมีการชนะ หรือการแพ้มันเห็นให้เขารู้สึกว่าเขาอยากสิแบบ อีกนิดเดียวอ่ะสิชนะแล้วอย่างสินะ มันก็เลยกลายเป็นว่า สู้ไปจนเจ้าของสิตายอยู่ทั้งนอกแล้ว นะครับ ผมเล่นเกมนี้ทีแรกบอกเลยว่าเก็บคิงอยู่สามมือครับพี่น้อง นะ เก็บคิงสามมือ อันนี้คือแบบ normal นะครับ normal นะครับ นะสวม ตัวกระจอกนะครับ นะ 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 อันนี้อัปเปอร์คัตนะ มัดซ้ายมัดขวานะ อัปเปอร์คัต ใต้ท้องนะ อัปเปอร์คัต ใต้ท้อง มันบุกแล้ว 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 อ่ะต่อยไป ไป นะ ต่อย ปลายคาง ปลายคาง มันสิ อันนี้คือผมเริ่มโยกไปแล้ว นะ ตอนนี้เริ่มปวดแขนครับพี่น้อง นะ เพราะปกติมาโดน นะ ลำตัวปลายคางไปหนึ่งที ปลายคาง โอ้ เมื่อยดีแล้ว อื่นเก็บทิ้งแถบผม โอ้ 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 โอ้ปวดแขนแล้ว ถอยกันถอยถอยถอย โอ้ตอนนี้บ่มีเริ่มบ่มีแห้งแขนที่ตีออกไปแล้วพี่น้อง มันตาแตกแล้ว โอ้ พอแล้วทำเดียวแล้ว สามที่กู สามสองหนึ่ง ยกที่สองเลยเนี่ย โอ้ มีเวลาให้พักหนึ่งนาที โอ้ ปกติกันเลี้ยวบ้างได้กู อ่ามึง ปวดแขนแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ปวดแขนอีดีแล้วนะมืออื่นเจ็บคิงแถบผมไปเห็นงาน หน้าแบบธรรมดาได้ได้อยู่ถ้าชนะน็อกนี่ ยากกว่าพี่น้อง ขันเขาไม่ได้ฝึกออกกำลังกายซุมือ มันไม่ได้ตีมวยอยู่ซุ ต้องเรียนซุมือครับเกมเนี่ย เพราะมีแห้งตีเนี่ยตอนนี้แขนขวาผมเบิร์นแห้งแล้วครับ <laughs> เออเออ โยกก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า เหมือนแห้งแล้วเออ เออ เออ เออเออมาฉุดมาฉุด อย่านะ มัดตรงเข้าไป มัดตรงนี่ให้ได้ปวดแขนเนี่ยปวดแขนในโลกจริงนะ มันจะเจ็บชิง โอ้ โอ้ปวดแขน เอาเอารัวพี่น้องรัวรัวรัวมัน โอ้ผมสิลง ผมสิลงก่อนมันหรอบ้าเนี่ย ตีท้องปล่อยหมัดตีท้องปล่อยหมัด ตีท้องปล่อยหมัด ตีท้องปล่อยหมัด ตีท้อง ปล่อยหมัด ตีท้องปล่อยหมัด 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 ตีปล่อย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 โอ้โอ้ โอ้ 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 อันนี้อันนี้นี่ด้าน ด้านสองด้านสามแล้วก็ บอกเลยว่าระดับ normal นะพี่น้อง ตีท้องต่อยขวาตีท้องต่อยขวา ตีท้องต่อยขวา ตีท้อง ต่อยขวา ตีท้องต่อยขวา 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 ต่อยขวาโอ้ โอ้ โอ้โหกูเล่นเกมยังเจ็บคิงเนี่ยกูมืน ต่อยขวา ตีท้องต่อยขวา ตีท้องต่อยขวาโอ้ โอ้ โอ้ สาม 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 สามยก
Ladies and gentlemen, with the match ending in the third round, your winner by technical knockout, the red corner.
สามยก โอ้ โอ้ชนะแล้ว ชนะแล้ว นี่ละถามว่ามัน มันได้ออก มันได้ออกกำลังกายหลายกว่า ทั่วไปยังไงเพราะเวลาเขาใกล้สิชนะมันสิเฮ็ดให้เขาแบบคือยังแบบจากปกติขันเขาออกกำลังกายลงไปเขาสิเศร้ากันบ่ครับพี่น้องแต่นี่เขาจะกลายเป็นว่าเขาสิเล่งใส่เพราะว่าอย่างดีเพราะมันสิชนะแล้วมันสินอกแล้วเอาอีกเอาอีก เอาไปนะตอนนี้ครับ โคตรปวดแขนแล้วผม <laughs> อันนี้แค่ครูเดียวนะ ครับผม สำหรับใครมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะคลิปนี้ผมไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย บักหามึงบักหามึงกูเมื่อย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 